สวัสดีครับ เอฟ ซี ก็ยังต้องยังมีข้อสงสัยอีกกันเยอะนะครับ ที่จะมาบอกกล่าว เอฟ ซี ตอนนี้เหลือน้อยแล้วนะครับ บางคนเข้าใจเยอะแล้ว บางคนก็ยังคาใจอยู่ ก็เขาต้องชี้แจงให้นะครับ ก็ไม่ได้ปล่อยผ่านเลยทุกคอมเมนต์ทุกความคิดเห็น ทุกช่องแชททุกช่องไลน์หรือโทรมากับ เอฟ ซี ของสถานี songporn นะครับ ให้ความสำคัญหมดนะครับ จะเป็น S เอฟ ซี รุ่นเก่ารุ่นแก่รุ่นใหม่ๆ เจนไหนนะครับ เจนวัยรุ่น เจนวัยทำงาน วัยผู้หลักผู้ใหญ่ หรือทุกวัยก็ให้ความสำคัญหมดนะครับ ต้องตอบคำถามให้หมดนะครับ จริงนะครับ เอฟ ซี เมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนที่แล้วเนี่ยนะครับ ช่วง พศสองพันห้าร้อย เอ่อ สี่สิบเจ็ด อ่ะ สามสิบ ปีก็ได้ครับ สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด พวกนี้ครับ สมัยนั้นอาจารย์ songporn ก็ยังวัยรุ่นอยู่ยังเรียนในมหาลัยอยู่นะครับ เขาไม่มีการพูดศัพท์คำหยาบตัวตะกวดตัวเงินตัวทองกันนะ ถ้ามีใครพูดเนี่ยนะเมื่อสามสิบปีที่แล้วนะครับ ก็จะถูกประณามถูกคิดในใจแล้วว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยมีมารยาท เป็นคนที่ไม่สุภาพ หรือเขาก็คิดในใจนะ ตีไปจนถึงพ่อแม่ไม่ได้อบรมสั่งสอนที่ดีไงนะครับ พูดภาษากอไก่สระอูมอม้าสระอึงองูนะครับ ภาษาเหล่านี้ แล้วก็สระแอมอม้าไม้เอกงองูแบบนี้นะครับ หรือตัวตะกวดตัวเงินตัวทองเขาไม่พูดกันนะ ถ้าพูดเนี่ยถูกดีดออกจากกลุ่มว่าเป็นคนไม่มีมารยาท เป็นคนไม่สุภาพ เป็นคนเอ่อแบบหยาบสุดเลย ไม่มีการศึกษาแบบเนี้ย เขาไม่เอาเข้าพวกนะนะครับ พูดภาษากอไก่สระอูมอม้าสระอึงองูเนี่ย แต่มันแปลก หลังจากผ่านมาสามสิบปีเนี่ย ทุกวันนี้คนไทยประเทศพูดทุกคน มอม้าสระอึงองูเนี่ย มันแปลก เอ๊ะ ว่าทำที่เคยดีงามมันหายไปไหน จู่ๆสถานี songporn เพิ่งมาคิดได้ว่า อ้าว มันเกิดการยอมรับทางสังคมว่าให้พูดภาษาคำหยาบเหล่านี้แล้วทุกคนต้องพูดนะครับ มันแปลกนะ สังคมวัฒนธรรมของคนมันเปลี่ยนไปจากสิ่งที่งดงาม วัฒนธรรมที่ถูกเชิดชูว่าต้องสุภาพอ่อนโยนอ่อนน้อมถ่อมตนแบบนี้มันเปลี่ยนไปแล้วนะครับ เอฟ ซี อันนี้เรื่องจริงนะ สมัยก่อน ยี่สิบสามสิบ ปีที่แล้วไม่มีใครยอมรับหรอก พูดภาษาคำหยาบเหล่านี้ แต่ตอนเนี้ยพูดกันหมดทั่วบ้านทั่วเมืองเด็กวัยรุ่นนะครับ ผู้ชายผู้หญิงเด็กวัยรุ่นอายุ สิบเจ็ด สิบแปด มัธยมปลาย หรือมัธยมปหรือมัธยมต้น หรือนักศึกษามหาวิทยาลัยเนี่ย ก็พูดคำนี้นะกอไก่สระอูมอม้าสระอึงองูเนี่ย พูดกับเพื่อนสนิทหรือก็พูดกับเพื่อนทั่วไป กับใครก็ตาม ก็พูดคำนี้แม้แต่โทรศัพท์ แม้แต่สาวสวยคุณหนูถูกเลี้ยงดูอย่างดีนะ ไฮโซเลยนะครับ ใส่ชุดแพงชุดละเป็นแสนน่ะ เสื้อผ้าหน้าผมแล้วก็ครีมบำรุงหรือน้ำหอมเนี่ยนะครับ ฉีดทีนึงก็ขวดละสองหมื่นนะครับ แล้วก็กระเป๋าปราด้ากระเป๋าแบรนด์เนมใบละล้านเนี่ย โทรคุยศัพท์กับเพื่อนนะที่วันเดินผ่านเนี่ย เพื่อพบลูกค้านัดตามห้างต่างๆเนี่ย ยังพูดภาษากอไก่สระอูอยู่เลยนะครับ โอ้โห สวยมากนะ น้ำหอมเนี่ยหอมฟุ้งหน้าตาได้สวย สวยมาก สวยยิ่งกว่านางเอก สวยยิ่งกว่านางสาวไทยเนี่ย สวยกว่ามิสแกรนด์เนี่ย ระดับเทพีงามอ่ะ สวยตั้งแต่หัวจนเท้าตั้งแต่ทรงผมก็หอม กลิ่นกายหอมไปหมด สวยเห็นต้องหลง แต่ว่าพูดยังภาษาคำหยาบเหล่านี้สาวพ่อขุนอยู่เลย เพราะอะไรให้พรมาสังเกตเห็นเพราะว่าถูกการเลียนแบบว่าถ้าพูดคำพวกนี้ออกมาเนี่ย จะดูเหมือนมีความจริงใจ จะดูเหมือนว่าไม่เสแสร้ง จะดูว่าเป็นคนผ่านโลกกร้านโลก เข้าใจชีวิต จะดูจริงใจ จะดู เป็นคนที่คบได้อะแต่มันไม่ใช่อะไม่ใช่เรื่องจริง ไม่ใช่เรื่องจริงนะ คนที่พูดภาษาคำหยาบเนี่ย เห็นทะเลาะเบาะแว้งกัน ฆ่ากันแทงกันนะครับ ก็พอเข้าคุกก็มีแต่พ่อแม่เท่านั้นแหละ ที่ไปประกันตัวนะครับ คนที่พูดภาษาศัพท์แสลงเนี่ยไม่เคยไปเอ่อประกันตัวหรอกจริงๆนะครับ เอฟ ซี